สรุปผลการปฏิบัติงาน ประจำเดือนธันวาคมถึงมกราคม ปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่โดดเด่นของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเชียงราย วันพุธที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายอเนกชื่นใจ สหกรณ์จังหวัดเชียงราย เข้าร่วมงานเปิดบ้านรับการท่องเที่ยว Grand Opening Blooming เชียงราย บานสะพรั่งเชียงราย เบิกบานตระการตา ดอกไม้ ผู้คน และศิลปวัฒนธรรม ณ ลานธรรม ลานศิลป์ ถิ่นพญามังราย อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย โดยมีนายภาสกร บุญยรักษ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย เป็นประธานเปิดงาน เพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวตามนโยบายของรัฐบาล จังหวัดเชียงราย จึงได้เปิดฤดูกาลท่องเที่ยว Blooming เชียงราย บานสะพรั่งเชียงราย เพื่อประกาศความพร้อมในการต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวไทย และกลุ่มชาวต่างชาติที่พำนักในประเทศไทย เพื่อฟื้นฟูบรรยากาศการท่องเที่ยว และกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงปลายปี แอ่วเจียงไฮ้สัมผัสเสน่ห์เมืองเจียงไฮ้กับแหล่งท่องเที่ยวหลากหลาย สะท้อนมิติใหม่ๆ สุขใจกับธรรมชาติที่สวยงามยิ่งกว่าเดิม เพิ่มเติมคือมีมาตรการป้องกันโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่งจังหวัดเชียงรายได้เร่งกระจายฉีดวัคซีนให้กับผู้ประกอบการในจังหวัดเชียงราย และเน้นย้ำเรื่องของมาตรการป้องกันโรค พร้อมมอบป้ายสวัสดีเชียงราย ให้กับห้างร้าน เพื่อติดแสดงในบริเวณร้าน เพื่อเป็นการเสริมสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยว และผู้ที่จะมาใช้บริการ วันอังคารที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายอเนกชื่นใจ สหกรณ์จังหวัดเชียงราย เป็นประธานในการประชุม ข้าราชการ พนักงานราชการ และลูกจ้างประจำ สำนักงานสหกรณ์จังหวัดเชียงราย ครั้งที่ สิบสอง ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านการประชุมทางไกล แอปพลิเคชัน Zoom เพื่อเร่งผลการปฏิบัติการตามตัวชี้วัด แผนงาน โครงการ และงานนโยบายของกรมส่งเสริมสหกรณ์ ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยได้ถ่ายทอดสัญญาณมาจากห้องประชุมสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเชียงราย ชั้น สาม ถนนพหลโยธิน ตำบลเวียง อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย วันอาทิตย์ที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายอเนกชื่นใจ สหกรณ์จังหวัดเชียงราย พร้อมด้วยนายวิสุทธิ์จตุรลาวัลย์ ผู้อำนวยการกลุ่มจัดตั้งและส่งเสริมสหกรณ์ และเจ้าหน้าที่ในสังกัดสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเชียงราย เข้าร่วมกิจกรรม เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร วันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติ ที เอ็ม เอส จังหวัดเชียงราย อำเภอเมืองเชียงราย ในการนี้เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีได้ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลแด่พระสงฆ์จำนวน แปดสิบเก้า รูป และเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีได้ร่วมพิธีถวายพานพุ่มดอกไม้ และพิธีถวายบังคม วันพุธที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา นายอเนกชื่นใจสหกรณ์จังหวัดเชียงราย พร้อมด้วยนายวิสุทธิ์จตุรลาวัลย์ ผู้อำนวยการกลุ่มจัดตั้งและส่งเสริมสหกรณ์ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเชียงราย ได้เข้าร่วมโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ครั้งที่หนึ่ง ประจำปีงบประมาณ พศ สองพั ห้าร้อยหกสิบห้า ไตรมาสที่ หนึ่ง เพื่อให้เกษตรกรที่มีปัญหาด้านการเกษตรในพื้นที่ห่างไกลสามารถเข้าถึงการบริการทางวิชาการ ได้รับการแก้ไขปัญหาด้านการเกษตร มีการแจกพันธุ์ปลาโดยกรมประมง และการแจกที่ดินทำกินให้เกษตรกรจากสปก.เชียงราย โดยมีนางสุภาพันธ์ มันเจริญ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย เป็นประธานในพิธีเปิด ณ ที่ว่าการอำเภอดอยหลวง ตำบลปงน้อย จังหวัดเชียงราย วันอังคารที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายอเนกชื่นใจ สหกรณ์จังหวัดเชียงราย เข้าร่วมกิจกรรมวันดินโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภายใต้หัวข้อพิชิตดินเค็มเติมเต็มผลผลิตสร้างชีวิตเกษตรกร โดยมีนางสุภาพันธ์มันเจริญ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย เป็นประธานในพิธีเปิดงาน พร้อมด้วยหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ข้าราชการ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน หมอดินอาสา และเกษตรกร โดยเข้าร่วมในพิธีเพื่อสดุดีและเทิดพระเกียรติเนื่องในวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ห้า ธันวาคม ณ สถานีพัฒนาที่ดินเชียงราย ตำบลนางแล อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย วันพุธที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายอเนกชื่นใจ สหกรณ์จังหวัดเชียงราย เข้าร่วมประชุมกรมการจังหวัดเชียงราย และหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัดเชียงราย ครั้งที่ สิบสอง ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีนายวุฒิชัย เสาวโกมุต รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย เป็นประธานในการประชุมดังกล่าว ณ ห้องประชุมจอมกิติชั้น สาม ศาลากลางจังหวัดเชียงราย ถนนแม่ฟ้าหลวง ตำบลริมกก อำเภอเมืองเชียงราย เพื่อประสานและติดตามการบริหารราชการแผ่นดินในรอบเดือน ในมิติของการพัฒนาในเชิงบูรณาการอย่างยั่งยืนต่อไป วันอังคารที่ สิบแปด มกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายอเนกชื่นใจ สหกรณ์จังหวัดเชียงราย พร้อมด้วยข้าราชการและพนักงานราชการของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเชียงราย เข้าร่วมรับฟังการอบรมทางไกล conference เรื่องการป้องกันผลประโยชน์ทับซ้อน เพื่อให้ความรู้ ความเข้าใจ และสร้างความตระหนักค่านิยม จิตสำนึก และเสริมสร้างจริยธรรมแก่ข้าราชการและพนักงานราชการ ในส่วนกลางและส่วนภูมิภาค โดยมีนายวิสิตศรีสุวรรณ อธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ เป็นประธานเปิดโครงการอบรมทางไกลดังกล่าว ทั้งนี้ได้ถ่ายทอดสดสัญญาณมาจากห้องประชุม สองสองหก กรมส่งเสริมสหกรณ์เทเวศกรุงเทพมหานคร มายังห้องประชุมสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเชียงราย ชั้น สาม ถนนพหลโยธิน ตำบลเวียง อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานสหกรณ์จังหวัดเชียงราย โดยกลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการบริหารการจัดการสหกรณ์ ได้จัดประชุม คณะอนุกรรมการพิจารณาเงินกู้ เงินกองทุนพัฒนาสหกรณ์ระดับจังหวัดครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายอเนกชื่นใจ สหกรณ์จังหวัดเชียงราย เป็นประธานในการประชุม พร้อมด้วยหัวหน้าสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์เชียงราย ผู้อำนวยการสำนักงานธกสจังหวัดเชียงราย และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเชียงราย เข้าร่วมการประชุมดังกล่าวโดยพร้อมเพรียงกัน ณ ห้องประชุมสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเชียงราย ชั้น สาม อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย ทั้งนี้มีสหกรณ์แจ้งความประสงค์ขอกู้ และได้รับอนุมัติเงินกู้จำนวน สี่ สัญญา สี่ สหกรณ์ คือ หนึ่ง สหกรณ์การเกษตรป่าแดดจำกัด จำนวน ห้า ล้านบาท สอง สหกรณ์การเกษตรโครงการหลวงห้วยน้ำขุ่นจำกัด จำนวน หนึ่ง ล้านบาท สาม สหกรณ์ผู้เลี้ยงสัตว์เชียงรายจำกัด จำนวน หนึ่ง ล้านบาท และ สี่ สหกรณ์รถบริการท่าอากาศยานเชียงรายจำกัด จำนวน ห้าแสนหกหมื่น บาท รวมเงินที่อนุมัติทั้งสิ้นในครั้งนี้จำนวน เจ็ดจุดห้าหก ล้านบาท